สวัสดีค่ะ หมอมีคำแนะนำเกี่ยวกับคนไข้ที่สนใจที่จะปลูกผมนะคะสำหรับคำแนะนำในการเตรียมตัวก่อนและก็หลังผ่าตัดนะคะ เป็นคำแนะนำคร่าวๆนะคะสำหรับการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดนะคะ อันดับที่หนึ่งก็คือให้สำรวจดูว่าเรามียาประจำอะไรไหมนะคะ แล้วก็ยาบางตัวที่จำเป็นจะต้องงดหรือหยุดก่อนผ่าตัดนะคะ แพทย์ก็จะให้คำแนะนำไว้ก็ให้หยุดนะคะตามนั้นสำหรับยาบางตัวตัวไหนที่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นต้องหยุดเนี่ยก็สามารถที่จะรับประทานต่อได้ อันที่สองก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ในคืนก่อนผ่าตัดเนี่ยหมอแนะนำว่าให้นอนให้เต็มอิ่มนะคะ อย่างน้อยก็แปดชั่วโมงนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารนะคะ รับประทานน้ำให้เพียงพอไม่ต้องงดไม่ต้องอดนะคะ ในระหว่างที่ทำการผ่าตัด ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการให้ยาชาเฉพาะที่นะคะ ก็สามารถที่จะเบรกดื่มน้ำจะเบรกทานอาหารนิดๆหน่อยๆได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ควรจะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนผ่าตัดนะคะ ค่ะสำหรับการดูแลตัวเองหลังผ่าตัดนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันหลังผ่าตัดเนี่ยก็จะแนะนำนะคะว่าอย่าเพิ่งไปเกาไปแกะอย่าไปถูตรงบริเวณที่เราปลูกผม เพราะว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดได้ อาจจะมีเลือดออกได้ แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อนะคะ ในสำหรับคนที่จำเป็นต้องกลับไปทำงาน ก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะงานนะคะที่ต้องออกแรงเยอะนะคะ เป็นงาน outdoor อะไรแบบนี้ก็อาจจะงดสัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะ แล้วก็การมาดูแลล้างแผลเนี่ยในช่วง เจ็ด วันแรกเนี่ยก็จะทำให้แผลเราเนี่ยมีความสะอาดนะคะ หมอก็จะแนะนำให้กลับมาล้างแผลที่คลินิกได้ในช่วง หนึ่ง สัปดาห์แรกนะคะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปโดนแดดจัดนะคะ อย่าเพิ่งไปโดนฝุ่นหลีกเลี่ยงชุมชนที่มีฝุ่นหรือว่ามีแดดในช่วง สอง สัปดาห์แรกสำหรับการออกกำลังกายนะคะ สามารถที่จะเริ่มออกกำลังกายได้เลย ถ้าเป็นออกกำลังกายเบาๆเนี่ยก็เริ่มได้เลยประมาณ สิบสี่ วันหลังผ่าตัด แต่ถ้าเป็นการออกกำลังกายหนักหรือเป็นกีฬาหนักนะคะ ก็อาจจะต้องงดสักประมาณ หนึ่ง เดือน โดยเฉพาะกีฬาทางน้ำนะคะ ขอให้งดเรื่องของการว่ายน้ำหรือการทำกีฬาทางน้ำกิจกรรมทางน้ำเนี่ยของดเลย หนึ่ง เดือนนะคะ เพราะว่าจะมีเชื้อโรคบางอย่างที่มันซ่อนตัวอยู่ในแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำในสระหรือแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ซึ่งมันมักจะชอบรูขุมขนนะคะ พวกนี้ก็อาจจะทำให้เกิดแผลติดเชื้อได้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงก่อน ขั้นนี้ก็เป็นการดูแลคร่าวๆก่อนแล้วก็หลังผ่าตัดปลูกผมค่ะ